สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้อยู่กับเซลตุ้ยนะครับ เห็นใส่แว่นไม่ต้องแปลกใจครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรีวิวรถ ซึ่งโอ้โห นะครับ แดดแรงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ รถจะเป็นในรุ่นส่วนของอ่าเขาเรียกว่านะครับเป็นรถตอนเดียวเครื่อง สามพัน นะครับ ซึ่งจะเป็นสียอดฮิตเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นสีเทาโอเพกหรือเทาแลมโบนั่นเองนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับ ราคาเงินสดนะครับอยู่ที่นะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ในเป็นตัวราคาสีเทาแลมโบนะครับ ตอนเดียวเครื่อง สามพัน นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็บวกหัวเข้ามาอีกคือบวกแบบจัดเต็มมากนะครับสำหรับลูกค้าจากกาญจนบุรีนะครับผม <laughs> ลูกค้าจากกาญจนบุรีนะครับ ราคาบวกหัวเข้ามาอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับ บางคนบอกว่า สองแสนห้าหมื่น ทำไมบวกเยอะจังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าคำว่าสุดในรถตอนเดียวนะครับ แล้วที่บวกหัวเข้าไป สองแสนห้าหมื่น เนี่ย มันจะได้อะไรที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ได้อะไรที่แบบโอ้โหสุดยอดมาก ผมบอกเลยนะครับ ก็คือถ้าลูกค้านะครับจะทำหรือว่าไงเนี่ยก็คือสามารถดาวน์ได้ตั้งแต่ เขาเรียกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ที่บวกหัวราคาเยอะๆขนาดนี้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้เงินรับรถอยู่ประมาณ แปดหมื่น นะครับ ค่างวดถ้าส่งเจ็ดปีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับสำหรับรถที่บวกหัวก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะบวกหัวตกแต่งหรือว่าจะใช้อะไรบ้าง จะเอาแหนบเอาเพลาหรือว่าเอาคอกหรือว่าจะเอาไฟหน้าด้วยไม่เอาไฟหน้าเอาสัญญาณกันขโมย แล้วแต่ลูกค้าโทรมาทักมาถามได้เลยครับ ก็คือ ก็จัดให้ได้ทุกอย่างนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการแบบไหนนะครับ ก็ทักมาหาผมได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ นะครับ หรือว่าจะเป็นในช่องทางของ YouTube เนี่ยครับที่ผมกำลังลงเนี่ยครับจะเป็นช่องทาง พิมพ์ไปว่านะครับเซลตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคิงยนต์สาขาพิมายนะครับ ก็ผมอยู่ที่โคราชนะครับ นครราชสีมานะครับ สาขาผมอยู่ที่พิมายอำเภอพิมายนะครับผมหรือว่าเพจ Facebook ผมก็เซลตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิงยนต์สาขาพิมายนะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรผมก็ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ ไอ ดี ไลน์ผมเบอร์แอดเบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่าใครสงสัยตรงไหนก็โทรมาสอบถามได้เลยอ่ะเราไม่พูดเยอะเดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยช่วงนี้อากาศร้อนด้วยอยู่นานเนี่ยขนาดอยู่ในห้องแอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูแล้วกันนะครับ ว่ารถคันนี้มันหล่อขนาดไหนนะครับ แล้ว มันสวยขนาดไหน เน้นสวยเน้นหล่อแล้วยังต้องเน้นใช้งานได้จริงนะครับ คุณภาพต้องดี อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่ามันจะเท่ระเบิดขนาดไหน ไปดูกันเลย โอเค ฟ้าว อ่ะโอเคครับนี่ครับนี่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 ผมจะให้ดูนี่คำว่าสุดมันอยู่ตรงไหนนะครับไอตัวนี้นะครับก็จะเป็นในรุ่นที่ผมบอกว่าจะพาลูกค้ามาดูนะครับเห็นแบบนี้ก็สไตล์แบบคลีนๆนะครับลูกค้าทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกันเลยนะครับตัวนี้รถนะครับจะเป็นในรุ่นส่วนของรถนะครับตอนเดียวเครื่อง สามพัน เป็นเกรดตัว S นะครับก็คือรถคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็ราคารถบวกค่าสีไปแล้วนะครับอยู่ที่หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับอันนี้คือลดราคาที่บวกราคาสีไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่ารถเนี่ยครับคันที่จอดอยู่เนี่ยลูกค้าเขาทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วเขาเปลี่ยนตัวไหนนะครับแล้วก็ ทำการถอดตัวไหนนะครับของทุกชิ้นที่ถอดออกนะครับตัวนี้เราคืนให้ลูกค้าหมดเลยนะครับเห็นไหมครับอยู่ด้านหลังกระบะจะมีเทิร์นก็เฉพาะล้อกระทะนะครับที่เราไม่ได้ให้ลูกค้าไปแต่ส่วนอื่นที่เราถอดออกมาเราให้ลูกค้าคืนหมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าดีกว่านะครับ ก็คือนะครับด้านหน้านะครับถ้าเป็นส่วนของตาไฟเดิมนะครับตาไฟเดิมนะครับหน้าเดิมมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นตาไฟเดิมนะครับก็จะเป็นส่วนของตาไฟหลอดไฮโดรเจนนะครับซึ่งตัวเนี้ยผมได้ทำการเปลี่ยนคือลูกค้าอยากได้เป็นโจทย์มาคือหนึ่งแหละด้านหน้าจะเป็นหน้าของ MU-X นะครับหน้าของ MU-X เลยนะครับอันนี้ผมก็ทำการแปลงเป็นหน้าของ MU-X แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขาเปลี่ยนอะไรบ้างหนึ่งนะครับผมทำการเปลี่ยนส่วนของตาไฟตรงนี้ นะครับเปลี่ยนส่วนของตาไฟเป็นตาไฟ MU-X นะครับไฟไฟ MU-X ก็จะสวยเล็กๆตัวนี้นะครับแบบนี้อันเดิมจะเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับซึ่งไฟจะเป็นลำแสงสีเหลืองนะครับพอเปลี่ยนตัวใหม่มาจะเป็นลำแสงสีขาวไฟ แอล อี ดี นะครับมีไฟตัดหมอกไฟ daylight มาให้เลยตัวนี้ถ้าเป็นหน้า MU-X นะครับอันนี้จะมีไฟหรี่อยู่ในไฟหน้าเลยนะครับสวยๆนะครับก็จะทำการเปลี่ยนหนึ่งไฟนะครับสองก็จะเป็นส่วนของกระจังหน้าเห็นไหมครับกระจังหน้าก็จะเปลี่ยนใหม่จากตัว S จะเป็นตัวกระจังหน้าสีสีดำนะครับแบบดำด้านนะครับอันนี้ก็ใส่เป็นหน้า MU-X เลยสวยๆหล่อๆนะครับหน้า MU-X พอมาอยู่ในส่วนของรถตอนเดียวหรือว่ารถตัวเตี้ยหรือตัวสูงสวยมากนะครับตัวนี้นะครับหน้าตัวนี้ก็ยังไม่มีส่วนของ นี่เห็นไหมปกติมันจะมีระบบเซ็นเซอร์แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ตัวเซ็นเซอร์เพราะว่าลูกค้าบอกไม่ต้องเอาแค่ของแค่หน้าหล่อๆก็พอนะครับมันก็จะมีชุบโครเมียมนะครับแล้วก็สีก็จะเป็นสีเดียวกับตัว MU-X เลยนะครับกระจังหน้าประมาณนี้อันนี้คือเปลี่ยนใหม่ทั้งชุด ฝากระโปรงยังเป็นตัวเดิมนะครับเราก็จะเปลี่ยนมาจนถึงตัวด้านข้างสเกิร์ตตรงนี้เห็นไหม นะครับเพราะว่าตรงนี้เราต้องยกออกนะครับของเดิมอยู่ที่หลังรถนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับด้านล่างก็จะมีส่วนของไฟตัดหมอกตัวนี้ก็ใส่เป็นเหมือนของ MU-X เลยนะครับเป็นหลอดไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับให้แสงสว่างแล้วก็ชัดเจนตัวนี้สวยๆนะครับเนี่ยครับหน้าก็ประมาณนี้เลยส่วนของหน้า MU-X สวยงามครับ เข้าแล้วก็ลงตัวกับตัวรถตัว ตอนเดียวนะครับแบบนี้เลยนะครับก็ถ้าอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเป็นในรุ่นของตอนเดียวแปลงหน้าเป็น MU-X เนี่ยสุดจริงผมบอกเลยสุดสุดจริงนะครับเนี่ยสวยแบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลย สุดจริงครับ <laughs> นะครับแล้วก็ส่วนด้านบนนะครับฝากระโปรงไม่ได้เปลี่ยนนะครับตอนนี้เปลี่ยนแค่เฉพาะ ตาไฟแล้วก็ชุดด้านหน้าแล้วก็ส่วนของสเกิร์ตขอบด้านหน้าตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้ นี่นี่ นะครับแล้วก็มาดูด้านข้างด้านข้างตรงนี้ก็ยังเป็นแก้มตัวเดิมอยู่นะครับไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเปลี่ยนจากสเกิร์ตตัวหน้าก็ใส่กันได้เลยนะครับอันนี้ก็ได้ทำการกดหน้าลงมานะครับกดหน้าลงมา แล้วก็เนี่ยครับระยะห่าง ก็จะเป็นประมาณสี่นิ้วสอดเห็นไหม นะครับที่กดหน้าลงมานะครับ ก็อยู่ระดับสี่นิ้วสอดแต่ถ้าไม่กดหน้าหน้าเชิดเวลาเราใส่ของหน้ามันจะลอยนะครับตัวนี้ต้องทำการกดหน้าลงมานะครับส่วนของขอบล้อหน้านะครับก็จะเป็นล้อหน้าขอบสิบแปดนะครับขอบสิบแปดเลย ก็แม็กนะครับแม็กตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับสีดำขอบสิบแปดเหมือนกันขนาดยางล้อหน้าเนี่ยใส่เป็นสอง สาม ห้า ห้าสิบ นะครับสอง สาม ห้า ห้าสิบนะครับสเปคนี้ถ้าอยากได้สเปคนี้ก็ เนี่ย ขนาดยางเท่านี้เลยนะครับจดไว้เลยก็ได้ครับสอง สาม ห้านะครับสอง สาม ห้า ห้าสิบนะครับจะสวยๆแล้วก็โหลดหน้าเอาสี่นิ้วสอดเนี่ยครับจะได้ประมาณนี้เลยหน้านะครับแล้วก็กดหน้าลงนะครับตัวนี้ครอบปั๊มลูกค้าไม่ใส่ขอบอกขอแบบคลีนๆนะครับแม็กตัวนี้เขาเรียกว่าแม็ก เอส เอส อาร์ นะครับขอบสิบแปดนะครับลูกค้าก็จัดโดยการเป็นแม็กสีดำ เอส เอส อาร์ นะครับก็จะดูทำทำความสะอาดง่ายด้วย เอส เอส อาร์ นะครับก็จะเป็นสีกลมกลืนกับรถเลยนะครับแล้วก็ครอบดุม เอส เอส อาร์ ตรงนี้ก็มีมาให้นะครับเราก็ใส่เป็นส่วนของน็อตเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ใส่เป็น พวกเขาเรียกว่านี่นะครับเห็นไหมถ้าดูจริงๆนะครับแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กห้ารู นะครับแต่หกรูก็มีแต่ลูกค้าเขาบอกว่าอยากได้เป็นห้ารูแม็กหน้าจะเป็น แปดจุดห้า แล้วใส่อะแดปเตอร์หนึ่งตัวเห็นไหม โฟกัสหรือเปล่าไม่รู้นะนะครับใส่อะแดปเตอร์หนึ่งตัวนะครับปลอกกันสั่นใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ แปดจุดห้า นะครับแล้วก็ ใส่ให้มันยื่นออกมาแต่ว่ามันไม่ได้ยื่นเยอะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเสมอซุ้มนะครับลายยางก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับสเต็ปด้านหน้าคือเป็นแม็กสิบแปดนะครับหกออกห้าในรุ่นของอ่าอีซูนะครับใส่น็อตสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์นะครับแล้วก็ใส่กระบอกกันสั่นให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้อ่ะแล้วก็รถคันนี้นะครับทำการติดส่วนของฟิล์มเขียวนี่ นะครับ ลูกค้าบอกอยากได้เป็นฟิล์มเขียวก็จัดไปเลยนะครับเป็นฟิล์มฟิล์มเขียวรอบคันนะครับสีสวยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับแล้วก็ด้านนอกก็สวยใส่ส่วนของตัวเขาเรียกว่าครอบมือเปิดเป็นชุบโครเมียมสีสวยแบบนี้ถ้าตัวสีเดิมมันจะมาเป็นสีดำด้านนะ ผมลองเปิดให้ดูภายใน นะครับภายในทำอะไรบ้างนะครับตัวนี้ลูกค้ามีการใส่เป็นในรุ่นของอ่าเขาเรียกว่า ตัวหน้าจอเพิ่มเติม นี่เห็นไหม ใส่เป็นหน้าจอเพิ่มเติม Android อันของเดิมแล้วก็วางไว้ตรงนี้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับเขาก็ใส่เป็นหน้าจอเพิ่มเติมเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ นี่เห็นไหม อ่าเราผมไขให้ดู นะครับไขให้ดูเราผมไขให้ดูหน้าจอ นี่ครับ นะครับ อันนี้ลูกค้ายังไม่ได้ใส่ท่อซิ่งนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเขาจะไปใส่ท่อซิ่งเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็ เบาเสียงกัน อ่านะครับ หน้าจอก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เบาะก็จะเป็นส่วนของเบาะหนังเนาะเบาะหนังเห็นไหมครับ ในรุ่นของตอนเดียวจะเป็นเบาะหนังมาให้แล้ว เพราะว่ามันจะได้ดูแลทำความสะอาดง่าย ๆนะครับ ตัวนี้ อ่า ดับเครื่องก่อน เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ โครงนะครับ โครงตัวคอกเนี่ยครับ มันจะเป็นส่วนของเหล็กแซมเลสนะครับ ด้านหน้าตรงเนี้ยจะทำเป็นเลส อันนี้เขาจะเป็นของช่างบึ้งนะครับ เนี่ยครับคอกเนี่ยเป็นของช่างบึ้ง เนี่ยสวยๆนะครับเลสเนี่ยครับดูขนาดเลย เนี่ยครับให้ดูขนาด นะครับหนึ่งนิ้วคูณหก มิลนะครับ นี่สวยๆ แข็งเปิ๊กแข็งเปิ๊กนะครับ ก็มาตรฐานครับไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าจากการขายและการใช้งานที่ลูกค้ากลับมาซื้อก็เยอะครับเขาบอกว่าการใช้งานดีมากนะครับในส่วนของรถตอนเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับมาดูของสเปคล้อหลังนะครับกันดีกว่านะครับ สเปคล้อหลังตัวเนี้ย นะครับ ก็ใส่เป็นส่วนของเพลาลอยนะครับเพลาลอยเนี่ยเขาบอกชุดล่างเนี่ยจัดเต็มมากเลยนะครับ ก็ใส่เป็นเพลาลอยบรรทุกห้าตันนะครับผมก็เป็นเพลาลอยโปรนะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของเพลาลอยโปรเห็นไหมครับ สีฟ้าๆนะครับ แล้วก็ส่วนของแม็ก แม็กก็จะใส่เป็นแม็กบรรทุกนะครับ นี่ เขาเขียนว่า Big Boss มีตาปั๊มแบบนี้นะครับ จุกลมเราใส่เป็นสีแดงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็เขียนว่าเป็นแม็กเราเขียนว่าโปรอย่างเงี้ยครับ ยางนอกเป็นมิชลินนะครับ เป็นยางนอกมิชลินสองห้าห้าสเปคปกตินะครับเจ็ดสิบห้าเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นขอบสิบห้านะ นะครับ เป็นขอบสิบห้าเนี่ยครับ การใช้งานก็ยาวๆเลยสำหรับตัว ล้อบรรทุกตัวนี้คือคือเป็นตัวยอดฮิตละยางรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของแหนบนะครับ เราได้ทำการย้ายหูแหนบเห็นไหมนะครับ มันจะมีสองรูรูเดิมอยู่ด้านล่างนะครับ ลูกค้าหลายคนถามว่าทำไมต้องย้ายน็อตรูแหนบขึ้นบนนะครับทำไมไม่เอาไว้ด้านล่างเหมือนเดิม นะครับ เมื่อก่อนเราใส่เป็นรูด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วทีนี้เวลาที่เราขนของเยอะ มันทำให้รถมันเวียงซ้ายเวียงขวาโครงเครงนะครับ เราก็เลยเจาะทำทรงให้มันต่ำลงมามาอีกนะครับ โดยการยกน็อตขึ้น เวลาบรรทุกมันจะดียิ่งขึ้น มันจะไม่โครงนะครับ น้ำหนักพื้นฐานต่างๆ มันจะลงตัวหมดเลย แหนบเราใส่เป็นแหนบสิบล้อ นี่นี่นี่เลือกได้ครับว่าจะใส่กี่ตัว แหนบสิบล้อ แหนบกี่มิลเลือกได้ นะครับ แล้วก็ของของเดิมทั้งหมดเห็นไหม เนี่ย เราคืนให้หมดเลย นะครับ ยกเว้นล้ออะไรนะครับ ทุกอย่างที่เปลี่ยนออกเราคืนให้หมดเลยเนี่ยครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของด้านหลังก็เปลี่ยนนะครับ ตัวเดิมไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นสีแดงในรุ่นของตัว S อ่าตอนเดียวนะครับ อันนี้ก็ได้ใส่ใส่เป็นส่วนของไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ทั้งสองข้างเลยสวยๆนะครับ ร้านที่เราทำก็คือเป็นร้านส่วนของปอปาเรซิ่งนะครับ อยู่ปากช่องเนาะ <laughs> แล้วก็อันเนี้ย ในส่วนของอ่าคอกเนี่ยครับก็เหล็กแซมเลสสวยๆแบบนี้เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น เหล็ก แล้วก็มาแซมเป็นส่วนของเลสสลับกันไปนะครับตัวไหนที่รับน้ำหนักเยอะๆเราก็จะใช้เป็นตัวเหล็กนะครับแล้วก็ไหนรับน้ำหนักน้อยๆก็จะเป็นส่วนของเลสแต่ถามว่ากระบะเราก็ดามมาให้หมดเลยดามกระบะหมดแล้วนะครับใส่ liner ให้เรียบร้อยตัวนี้ก็จะมีล็อกกระบะท้าย ส่วนของ โซ่กล่อง มีมาให้หมดเลยนะครับแล้วรวมไปถึงตัวนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นตัวกันชนท้ายแต่ไม่เอากันชนท้ายแบบธรรมดานะครับอยากได้เป็นกันชนท้ายที่แบบเหยียบเนี่ยแข็งแรงนะครับดูการเชื่อมเหล็กยึดเห็นไหม นี่ อันนี้ก็จะเป็นเลสท่อเลสนะครับซึ่งใช้งานได้จริงแล้วก็เป็นกันชนแล้วก็แข็งแรงด้วยเวลาที่เราเหยียบขึ้นของต่างๆนะครับนี่ครับความสวยงามขนาดนี้เลยนะครับ หรือว่า ลูกค้าอยากได้แม็กลายไหนนะครับตัวไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับก็คือเลือกแม็กได้นะครับเลือกเลือกสีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กล้อหน้าแม็กล้อหลังนะครับรถก็จะมีให้เลือกทั้งแต่สีขาวสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็สีเทา แดมโบแบบนี้เลยนะครับก็คือลูกค้าท่านใดที่สงสัยหรือว่าอยากได้ก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่นะครับ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องของเซลตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเซลตุ้ยขออนุญาตเข้าร่มก่อนวันนี้รีวิวให้ดูกลางแดดเลยดูดูดูแดดแบบ ให้ดูกลางแดดเลยเพราะว่าอยากให้ลูกค้าเห็นว่าเวลารถที่มันจอดอยู่กลางแดดสีมันจะประมาณไหนสำหรับลูกค้าหลายท่านที่ถามกันเข้ามาว่าสีในรูปกับสีตัวจริงไม่ค่อยเหมือนกันเดี๋ยววันนี้ผมรีวิวให้ดูกลางแดดลงทุนนะครับลงทุนตากแดดเลยนะครับแล้วก็ในช่วงสงกรานต์นะครับช่วงนี้ก็ฝากลูกค้าทุกท่านที่เดินทางกลับบ้านก็เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ใช้รถใช้ถนนก็ เขาเรียกว่า ก็มีน้ำใจนะครับก็ขับรถเดินทางปลอดภัยดีกว่านะครับกลับไปถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วก็กลับวันไหนกลับถึงบ้านแล้วก็กลับมาทำงานอย่างปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเสี่ยวตุ้ยก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับก่อนวันสงกรานต์นะครับมีอะไรก็ทักมาถามกันได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ